เหมือนซีรีส์จีนเลย
อืม
เอออะอย่าง ไปอู้กับหนังเปิ่น
เอาเหรอ
กำลังจะดูการ์ตูนเป็นการ์ตูนที่หองเฮากับ ปลาแบบสลับร่างกัน แล้วต้องเรียนรู้ในตัวของกันและกันเหมือนหนังจีนเลย
ฟูฟูฟู ตามมาเล่นกันใหม่
ดินใต้เมนนี่เป็นเต่าเต่าเด้อ ไม่มวนเต่าเต่าเด้อ
อืม โทตากอรันเหรอ
ไม่ม้วนเต่าเต่าไม่โทร แม่ แม่ละ แม่ละหนังทำมาจากการ์ตูนแน่ๆละ ฉากเดียวกันเป๊ะ ฉากตอนที่ลำกระบี่อยู่ตรง โขดหินก้อนนี้ แต่แบบเป็นหนังมันดูได้แบบกี่ตอนมาได้นะ ภาพนางเอกแบบมาได้ พระเอกโคตรหล่อตัว
อืม
นางเอกเตี้ยๆแล้วก็อ้วนเหี่ย แล้วก็โก๊ะๆตัว แล้วก็มาสวยตัว สารบัญคำว่านางเอกเยอะเกินไปอ่ะ
<laughs> สวัสดีครับผม นี่เดี๋ยวผมมาแนะนำ เขาเรียกว่าระบบตัวเกมเนาะก็จะมี เอาคร่าวๆก่อนละกันนะครับที่มือใหม่ควรรู้เนาะ ตัวละครนี้นะครับ ของมันจะแบ่งเกรดตามสี เราจะหาได้จากตรงไหนเราจะหาได้จากเราทำ quest 1-40เนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ใส่ของที่มันแจกมาก่อนครับพอ30เนี่ยเราค่อยทำของ ทำของเสร็จเนี่ยให้เราทำของ เวล30เอาแค่ม่วงพอ ม่วงเนี่ยเราหาจากไหนคือจากการผสมครับผม ผสมหาจากไหนก็จากตรงนี้ครับ ร้านทั่วไป เราเล่นอาชีพอะไรเราก็ใส่อันนั้นนี่ตอนนี้ผมเล่นกงจักรก็ใส่กงจักร กงจักรเสร็จแล้วใช่ไหม เราซื้อทีละเยอะๆเลย20แล้วกดซื้อใช่ไหมก็กดแม็กเลยมันจะทีละ20เสร็จแล้วปั๊บเราก็เอาไปผสม ผสมทีละหลายชิ้นเนาะเดี๋ยวผมตุ๊กแหลงให้ดู ก็กดผสม ดำเนินการ มันก็จะออกมาประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเลื่อนขั้นโอกาสมันก็จะบอกว่าเราจะได้สีอะไรประมาณเท่าไหร่ มันบอกหมดเราก็แค่ใส่สีม่วงพอแล้วก็ทำ quest เก็บเวลไปเรื่อยๆ ถ้าเราตีไหวเราก็อัพ dex ยาวๆเลยครับผมส่วน status นะ สถานแนะนำเนาะครับ ผมก็อัพ dex ไปยาวๆเลย ถ้าผมไหวผมก็อัพไปก่อนถ้าไม่ไหวก็ค่อยสลับเป็น con 1 dex 3แล้วก็จะมีฉายาด้วยเนาะการทำฉายาเดี๋ยวค่อยไปแนะนำ วันอื่น วันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็จะมีระบบ พจนานุกรม เราตีอะไรตีเท่าไหร่มันก็จะมีตังให้เราด้วยนะครับระบบนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นมาก ระบบที่จำเป็นมากก็คือ อันนี้ส่วนภูมิภาค ไอพวกนี้ ถามว่าดีไหมก็ดีแต่ยังไม่มากครับผมค่อยไปทำ ถ้าว่างตอนเวลเยอะๆค่อยกลับมาทำเพราะว่าตัวเราจะเคลียร์มอนไว เราสามารถย้ายตัวหลักได้ไหมครับสมมุติอาชีพใหม่มา ย้ายได้นะครับ เดี๋ยวระบบควรจะมา แล้วก็ dungeon เราต้องมาลงทุกวันแล้วครับ dungeon เพราะมันจะได้ของเยอะครับ อ่ะสวัสดีด้วยครับคนดู นี่ผมเล่นกงจักรเนาะก็เป็นอาชีพที่ตอนนี้ก็น่าจะเก่งพอควรเหมือนกัน skill ก็ไกลอยู่ครับ ก็ผมก็จะมาแนะนำมือใหม่ที่แบบเล่นใหม่เลยแบบไม่มีความรู้ว่า ระบบเขามีอะไรบ้างมี dungeon เราต้องลงทุกวันนะครับลงทุกวันให้ครบทุกวัน ส่วนของค่อยไปทำตามที่เราอยากจะทำ คอนล้วนมันก็ดีครับมันถึกดีมันประหยัดยาแต่ การประหยัดยาของพี่อ่ะก็ต้องถามว่าพี่เก็บยาไว้ทำไม ในเมื่อเขาแจกช็อกโกแลตมาวันละ 2,000 อัน ช็อกโกแลตก็คือเหมือนพี่ทำ quest อะนะ ช็อกโกแลตก็จะได้จาก quest รายวันที่พี่ทำอ่ะ เดี๋ยวผมดูให้ดู มันก็จะมีแจกอยู่ครับ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย quest รายวันเนี่ยเห็นไหมมันก็แจก เนี่ยแจกพวกเติม เนี่ยมันแจกวันหนึ่ง 2,000 กว่าอันพี่จะเก็บไว้ทำไมถ้าคอนเลย อย่างเช่นเดี๋ยวยาที่ได้มาเดี๋ยวผมให้ดู อันเนี้ย ก็คือมันจะฟื้นฟู เลือดพี่อ่ะ 21,000 ต่ออัน ก็เนี่ยผมจะถึงเที่ยงคืนแล้วผมก็ไม่จำเป็นต้อง เนี่ยผมซื้อแค่มานานอย่างเดียว จบ ก็เล่นไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็กดรับของ ส่วนไอ้เก็บเวลเนี่ยก็เข้าไปครับเข้าไปแล้วก็ตายแล้วก็ออก จริงๆมันต้องหลบมอนเนาะ ผมมองว่าตรงนี้ไม่ค่อยจำเป็นสำหรับตอนนี้นะ ถ้าหลบ3 นาทีก็คือปล่อยมันตายไปเลย เราก็แค่เอา EXP ก็จบก็เดี๋ยวโดนมอนฆ่าผมน่าจะตาย รอเดี๋ยวเก่งเดี๋ยวค่อยมาทำ รอบเดียว ส่วนการรับ quest พี่ก็ต้องรับมาให้หมดเนาะอย่างเงี้ยเห็น quest ก็รับมาเลย ก็จะทำไม่ทำเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ส่วนโปรแกรมเล่นผมใช้ของมูมูเนาะ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะลื่น กว่าผมใช้ LD Player ด้วย LD Player กระตุกมากแล้วก็หลุดรัวๆเลย พอมาใช้มูมูรู้สึกว่าโอเคมากๆเลย มันลื่นมากเลยแล้วก็ไม่หลุดด้วย ก็จะมาแนะนำระบบการตีบวกด้วยเนาะก็คือ อันนี้คือจะเสริมพลัง อันนี้ก็ใส่วิญญาณ โอกาสติดก็จะน้อยมากถ้าเราใส่เข้าไป อันนี้เราหาได้จากการฟาร์มครับเดี๋ยวฟาร์มเดี๋ยวมันก็ตก แต่อันนี้ก็ใส่ธาตุเปลี่ยนอาวุธ ให้เป็นธาตุที่เราต้องการ ใบธาตุตัวนี้ผมยังไม่มีเนาะ แล้วก็นี้เสริมพลัง เสริมพลังก็คือตีบวกกันแหละ แล้วก็จะมีตีบวกหลายชิ้นด้วย แล้วก็มีผสมผสมก็อัปเกรดขั้นขึ้น เริ่มจากสี ขาวของเรานะครับ จากสีขาวขาวแล้วเป็นเขียวเขียวแล้วเป็นฟ้า พอฟ้าเสร็จก็เป็นม่วง เสร็จแล้วก็มากสุดก็คือเป็นรีเจนเนาะก็คือเป็นสีส้ม อันนี้รีออฟ อันนี้วิญญาณชั้นสูง ผมก็ยังไม่มี ส่วนอัญมณีนี่น่าจะเป็นอันหลังๆเลยครับ สิ่งที่1ถึง40เราควรทำก็คือเก็บเวลให้ถึง40เดิน quest เรื่อยๆครับ แล้วก็ทำชุดสีม่วง30แล้วค่อยไปทำอีกที ตอนเวล50 50นี้ทำม่วงก่อนก็ได้ครับ ของนี้ผมก็ขายนะผมไม่ได้ทำ เพราะว่ากระเป๋ามันหนักหนักเยอะมากด้วย Dungeon 40เราต้องเข้านะ ก่อนเที่ยงคืน dungeon 40ต้องเล่นมือนะ ผมก็โดดขึ้นสูงนี่หว่าทำไมมันโดดกดแซ่แล้วมันไม่โดด งงงในงง อันนี้ผม up skill ไป2โดด2ขั้นหรือยังนี่ ทั่วไป ก็โดดแล้วนี่หว่าทำไมมันไม่โดด2ขั้น ก็ของก็จะมีร้านค้าทั่วไปแล้วที่เราจะหาซื้อได้ แล้วก็มีตลาด ตลาดนี่คือการเปิดตลาดก็คือเราต้องซื้อของนะครับ ซื้อแพ็คที่เขาขาย 129 บาท เราก็จะได้แพ็คที่เปิดตลาดมา ก็ต้องซื้อทุกคนแหละครับ แพ็คนี้นะ จะเป็นต้องซื้อ ถามว่าแพ็คซื้อจากไหนก็เดี๋ยวผมบอก แพ็คก็กดมาตรงนี้นะครับ ก็ซื้อ Cash Shop น่าจะเป็นร้านค้าพิเศษมั้งจำกัดเวลา limited อันนี้ครับผม 129 บาท แพ็คเปิดตลาดก็ควรจะมีกันทุกคน เติมได้ครับ เติมง่ายผมเติมจาก TrueMoney เนาะ ผมก็ใช้จาก TrueMoney เอา ก็กดแค่สแกนแล้วก็ได้เลย เห็นมีนินจานะครับผม มีนินจาที่แบบว่าค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็มีกงจักร ก็มันมีเลือกฝ่ายนะครับ ฝ่ายธรรมะหรืออาธรรมนะครับ พี่ตอนพี่เล่นพี่ก็ต้องเลือกดูดีๆนะครับ ถ้าเป็นกงจักรก็ลองเล่นธรรมะนะครับ skill มันจะไกลครับ ไม่งั้น skill มันจะสั้นครับ ก็เกมนี้ก็ไม่ได้กินตังค์มากมายครับ สามารถหาตังค์ได้ด้วยนะครับ เนาะ ขายเงินองค์เงิน M งี้ครับ เงิน M ก็เดี๋ยวน่าจะสัก60-70อ่ะ เดี๋ยวคงได้ขายกันครับ ส่วนใบวาร์ปนี่ก็ประมาณพัน จะจบประมาณ40กว่าเลยมั้งครับ เพราะว่าผมมี100กว่าใบ แล้วก็ซื้อจาก cash shop ได้ครับ 100 เพชรได้100ใบ ก็ warp ได้100รอบ ใช่ครับนินจากรงเล็บครับผม ก็ติด top tier อยู่นะครับ ถ้าผมแนะนำก็คือให้เล่นอาชีพ meta ไว้ครับ มันจะได้เก่งมียูทูบเบอร์ท่านจัดอาชีพ meta อยู่นะครับ ลองเข้าไปดูใน YouTube ว่าเขาจัด tier list ว่าตัวไหน อาชีพอะไรยังไงครับผม ส่วนถ้าเราเจอคนเยอะในอย่างเงี้ยใน map ใช่ไหมเราก็แค่เปลี่ยนแนวแล้วก็ตรงนี้กดตรงนี้ ย้าย channel ก็นี้ก็ระบบซื้อขาย เนาะถ้าเราแบบมีตังเยอะเราขี้เกียจผสมเองก็เลือกเอาแล้วกันก็ หาอะไรผมนี่เป็นนักสู้เนาะกงจักรอันนี้ ก็หาซื้อเอา ผมรอบหน้าผมอาจจะซื้อเวล50จะใส่ทอง50นี่ไงก็ซื้อเอาก็ ตกอันละ20 บาทก็ถือว่าไม่แพง เดี๋ยวเราก็หาเงิน M เองได้ครับผม ส่วนที่แนะนำอยากให้เติมเลยก็คือจะเป็นโค้ดเนาะโค้ด beta ที่เขาขายกันประมาณ 400-500 บาท ก็ระวังโจรด้วยละกันว่าโจรมันเยอะ ช่วงนี้เนาะ ส่วนมือใหม่ที่ไม่เข้าใจระบบ ก็ถามได้ผมก็จะมีระบบ รายวันที่เรารับของได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็เขาก็จะแจกช็อกโกแลตเนาะผมเรียกเป็นช็อกโกแลตเนาะ วันละ 2,000 กว่าอัน รับแล้วก็ให้ตัวละครเรากิน นะอย่างผมตั้งไว้ บางคนก็ไม่รู้นะว่าแบบต้องซื้อยาอย่างเดียวเนาะ การตั้งค่าตรงนี้ก็เดี๋ยวผมบอกว่าตั้งค่ายังไงกดตรงนี้ครับข้างบน กดให้เลยว่าเราจะให้ตัวเราปั๊มประมาณเท่าไหร่ มันก็จะกำหนดเราปั๊มได้เลย แล้วก็กดใส่เข้าไป เงินมันก็จะแยกเนาะจะมีทองเนี่ยสามารถเอาไปขายได้ส่วนเงินเนี่ย ส่วนมากเขาจะเอาทำของกัน เนาะถ้าเล่นแบบสายงบน้อยแบบสายเติมน้อยนะครับ ไม่เติม ก็ได้ครับแต่จะเล่นลำบากนิดนึงกว่าเพื่อน แต่ถ้าเล่นก็คือมันจะสบายกว่า แล้วก็จะมี ระบบสัตว์เลี้ยง อันเนี้ย มันสามารถ เก็บของให้เราได้ สำรวจได้เราจะได้ EXP เพิ่มขึ้นเราจะเวลไวกว่าเพื่อน ถ้าจะให้ผมแนะนำณตอนนี้ก็คือ ก็จะเป็นส่วนสัตว์เลี้ยงเราก็ซื้อเอาครับผมจากร้านค้าเนาะจากเพชร ตรงนี้เลยครับ ที่ผมแนะนำก็ซื้อเป็นนกเนาะ นี่มีเลย4ตัวแล้วแต่ชอบ ก็เขาก็จะบินสำรวจให้เราได้แล้วก็ ซื้อเป็นไม้4ตัวนี้ คุณสมบัติก็ประมาณนี้ครับผม ก็จะเปลี่ยนอุปกรณ์ปิดผนึกให้เราอัตโนมัติเนาะตัวนี้ ส่วน quest รายวันเราก็ต้องทำทุกวันนะครับ quest พวกนี้เราต้องทำตลอด ก็ดีผมยังไม่ได้เข้าไปรับเนาะเดี๋ยวผมไปเข้าไปรับตอนคืนนี้แล้วก็บอดแล้วก็นอนเลย สวัสดีกับสี่คนดูด้วยครับผมข้องใจอยากถามตรงไหนดูอาชีพอะไรถามได้นะครับ ระบบยังไม่ได้อัพเข้ามาอีกหลายระบบนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะค่อยๆอัพเข้ามา ก็อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำของอะไรมากมายเนาะตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ใส่เลยก็ของบ้านๆแล้วครับที่หาได้ณตอนนี้นะ ตอนนี้ผมก็ไปซื้อ ID ต่อจากน้องมาครับ ซื้อมา1,000ซื้อได้เมื่อวาน ส่วนของมูนี้ของพวกนี้ก็ขายได้ครับผม ของกล่องพวกนี้เราไม่ค่อยได้ใช้หรอก เลเวล30อะไรเงี้ยไหมเราก็ไม่ได้ใช้หรอกครับ บางทีมันหนักช่อง ส่วนไอ้ตาพวกนี้เดี๋ยวเราเอาไปบริจาคกิวเนาะถ้าใครมีกิวอยู่นะ แล้วก็จะมีขยะพวกนี้ โอเค stream นี้ก็จบประมาณเท่านี้ครับผมมาแนะนำมือใหม่เนาะไงก็ย้อนดูตั้งแต่แรกนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าผมจะมาสอนทำฉายาต่อ ฉายาที่ดีๆก็คือจะเป็นฉายาของการตีไก่เนาะ ก็เราก็ต้องไปหาแมปที่ไก่อยู่ ว่า ไก่อยู่ตรงไหนต้องตีครบ50ตัวครับ แล้วก็ฉายามันดียังไงก็ดูตรงนี้เนาะฉายา ฉายาอยู่ตรง นี้ครับผมนักล่าหัวไก่ เราต้องตีให้ครบ50ตัวเนาะ อย่างสุนัขเงี้ยผมตีไปแล้ว3ตัว ก็เดี๋ยวผมต้องไปตีอยู่นะสุนัขนี่หาไม่ยากครับสุนัขจะอยู่ในพง แต่ทางต้องฮีทำหัวไก่ไปเลย ตี50ตัว น่าจะสัก2วัน3วันน่าจะเสร็จ ก็คลิปนี้ก็จบไปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม